Circle.
การกดโหมดในการเล่นแบบเป็นโดรนเซลฟี่นะมันจะโชว์สถานะตรงนี้ด้วยนะครับปุ่มที่กดอยู่ฝั่งนี้นะฮะฝั่งที่เราเสียบ Memory Card ตัวนี้ มีปุ่มข้างๆนะครับเราค่อยๆแตะไปเรื่อยๆ
Follow.
เนี่ย เราค่อยๆแตะไปเรื่อยครับ
Droney. Circle. Rocket. Spotlight. Direction track. Follow.
มันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะสวัสดีครับพี่เชนครับจากร้าน KamiGadget Shop นะครับวันนี้ก็ยังมาคุยกันเรื่อง DJI FLIP กันนะครับ DJI FLIP นะครับเป็นโดรนขนาด 249 กรัม คือขนาดของไซส์มินิเลยนะครับซึ่งมีคุณสมบัติเข้ามาอีกมากมายเลยนะครับ 1. มี Active Track คือบินตามวัตถุนะครับ 2. มีเซ็นเซอร์กันชน 3. เขามีฟังก์ชันเกี่ยวกับการถ่ายภาพแบบเซลฟี่ด้วยแบบเป็นโดรนเซลฟี่เลยปกติแล้วนะครับเขาจะใช้รีโมทแบบนี้หรือแบบนี้ ในการบังคับตัวโดรนนะครับแต่โดรนตัวนี้ครับเป็นโดรนไซส์ขนาดมินิตัวแรกเลยครับที่สามารถจะใช้มือถือในการบังคับและการตั้งค่าต่างๆได้เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าการตั้งค่าในมือถือทำยังไงบ้างแล้วก็น่าเล่นแค่ไหนครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วครับไปตั้งค่าดูครับ DJI FLIP นะครับสิ่งที่ควรระวังอีกอย่างคือฝาครอบ gimbal ตัวนี้นะครับจะต้องถอดออกก่อนทุกครั้งนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเปิดขาออกมาอย่างเงี้ย เขาทำงานเลยนะครับ เห็นไหม เขาทำงานแล้วนะเพราะนั้นแล้วอย่าลืมถอดนะครับ เสร็จแล้วเราเข้าไปที่ แอป DJI Fly นะครับแต่ก่อนนั้นเราเช็คก่อนนะครับว่าเราได้เปิดบลูทูธกับ Wi-Fi ทิ้งไว้หรือยัง ถ้าเปิดแล้วนะครับเข้าที่หน้าแอปได้เลยครับ เข้าการเชื่อมต่อนะครับแบบใหม่เป็นอย่างนี้เลยให้เลือกง่ายๆครับนี่ Flip อยู่นี่ กดเลยครับ แล้วก็เลือกเข้าไปที่การเชื่อมต่อด้วยมือถือ กดตัวนี้ครั้งหนึ่ง เจอข้างในครับ เข้ามาหน้าแรกครับก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นการ อนุญาต ให้ขึ้นบินโดยใช้มือถือเราบังคับเนี่ยฮะถ้าเรากดไอ้ตรงเขียวๆเนี่ยนะครับล้อมนิ้วเราเมื่อไหร่ มันจะลอยขึ้น1.20 เมตรทันทีนะครับก็จะมี ปุ่มต่างๆอันนี้เอาไว้ใช้สำหรับการบินโดยใช้มือถือบังคับ นะฮะผมลองกดดูนะ กดตัวนี้ โดรนจะลอยขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นการก้มเงยกล้อง ก้มเงยกล้องได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ บังคับได้เลยนะครับบังคับได้ ขึ้น ลง หมุนซ้ายหมุนขวาทำได้หมดเลยนะครับเดินหน้าได้ ถอยหลังได้ นะครับ ก็สไลด์ขวาสไลด์ซ้ายได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่จะสามารถที่จะ ตัวนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปมันก็จะเป็นการตั้งค่านะครับว่าจะถ่ายในแบบ JPEG นะครับ RAW หรือว่าเป็น JPEG RAW สัดส่วนก็ตามนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ 12 ล้านหรือ 48 ล้านดี ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดจะเอาลงนะครับ เราก็กดตัวนี้ ปึ๊บนะครับแล้วก็ลงจอด โดรนก็จะลงจอดนะครับ โอเคไปดูฟังก์ชันอื่นกัน โหมดอื่นๆนะครับเข้าไปงี้นะแตะเข้าไปจะมีโหมดให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับแต่ละโหมดที่เราจะเล่นนะครับมันจะมีการตั้งค่าแบบใหม่คือตรงนี้ สามารถที่จะกดเข้าไปเพื่อตั้งค่าได้เลยอย่างเช่นโหมดติดตามนะจะให้ ระยะทางเนี่ยความไกลในการที่เขาจะติดตามเราเนี่ยครับ เท่าไหร่ กลางหรือว่าไกลนะครับเลือกได้เลยนะครับตามนี้ นะครับการติดตามความสูงก็ถ้าตัวแรกนี่ก็ประมาณหัวเข่าตัวนี้ประมาณไหล่นะครับตัวสูงก็คือสูงจากศีรษะเราไปนิดนึง นะครับ เป็นโหมดวิดีโอนะโหมดกล้องเป็นโหมดวิดีโอ auto อยู่แล้ว เรามาตั้งค่าตรงนี้ของแต่ละอันเอาไว้นะครับหรือนะครับจะเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ การตั้งค่า มันจะมีหมดเลยนะครับเข้ามาในนี้ก็มีปลีกย่อยว่าอย่างเช่นโดรนี่นะครับแตะเข้าไป เราก็เขาจะมีให้ดูว่าโดรนี่นะภาพจะเป็นแบบนี้นะครับจะให้ไกลเท่าไหร่ได้สูงสุดคือ10 เมตรนะ10 เมตรนะครับต่อไปก็ ถอยแบบไหนแนวราบหรือว่าแนวขึ้นแนวขึ้นหมายความว่าค่อยๆถอยแล้วค่อยๆเชิดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะเราก็กดถอยหลังมาก็ไปที่โหมดอื่น ก็ตั้งค่าประมาณนี้เลยเล่นง่ายเมนูเป็นไทยหมดแล้ว สบายมากนะหลักๆก็ในการใช้ฟังก์ชันที่เป็น auto ก็ประมาณนี้นะครับข้างล่างครับ ข้างล่างจะเป็นการตั้งค่าการถ่ายภาพ นะครับนี่หลักๆก็จะเป็นเนี่ยไฟล์เป็นสัดส่วนของภาพนะครับแล้วก็จะเป็นความละเอียดในการบันทึกภาพ เป็นภาพถ่ายนะถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอ เราก็สามารถเลือกได้นี่ ได้ถึง 4K นะครับ สูงสุดก็คือ 4K ได้เท่าไหร่ 4K ได้ 30 frame rate นะครับและตรงนี้นี่มีแอบซ่อนตรงนี้ 2 ตัวนี้นะครับเป็นแนวตั้งนะ 16:9 นะครับถ่ายเป็นแนวตั้งได้นะครับใครบอกว่ารุ่นนี้ถ่ายแนวตั้งไม่ได้ผิดแล้วนะครับมีนะครับเป็นแนวตั้ง นะครับก็ โปรไฟล์สีก็แล้วแต่เลือกเลยส่วนการจัดเก็บนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใส่ Memory Card เพิ่มได้ เขาให้มาประมาณ เดี๋ยวดูข้างในก่อน เขาให้มาอยู่ที่ถ้าเป็นข้างในนะ 1.9 กิกจะไปใช้มาเลย ใช้ตัวนี้ดีกว่า เราเอา Memory Card ใส่เข้าไปเป็น Micro SD card นะครับ ตัวนี้ผมใส่ไปก็ว่างเยอะเลย ก็ สามารถที่จะ format ได้ด้วยนี่สามารถที่จะ format ได้ถ้ากด format ก็เลือกเอาว่า format ตัวเครื่องหรือว่า format ตัวการ์ดเรา ตัวนี้อะไร ตัวนี้นะมีเซ็นเซอร์กันชนนะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์กันชนสามารถปรับได้นะครับว่าเป็นเบรกหรือว่าจะปิดก็ได้ ปิดก็ชนเลย ถ้าเบรกก็เบรกค่อนข้างดีนะครับ เข็มทิศถ้า error ขึ้นมามีการปรับเทียบได้ในนี้เลย IMU ในนี้เลย แล้วก็จำนวนของแบตเตอรี่ก็บอกเลยครับตัวนี้ผมชาร์จไปแล้ว 2 รอบ มีอะไรอีก นะต่างๆก็คือตัวโดรนนะครับ ตัวโดรนก็เป็นนี่ครับเป็นหน่วยก็จะใช้หน่วยอะไรนะครับ แล้วก็การแบบเทียบ gimbal ก็มีนะครับ stick นะครับที่เราบังคับในที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้เป็นโหมด 2 ก็ใช้โหมดนี้นะครับ เพราะใครๆก็เล่นโหมดนี้กันในเมืองไทยนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยน Wi-Fi ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก เวอร์ชันต่างๆ ครบแล้ว ประมาณนี้เลยก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดจะใช้มือถือในการบังคับ ตัวนี้ทำงานง่าย เดี๋ยวพี่เชนเป็นเล่นให้ดูว่าเขาเล่นแล้วภาพออกมามันเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเลยนะครับ การกดโหมดในการเล่นแบบ เป็นโดรนเซลฟี่นะมันจะโชว์สถานะตรงนี้ด้วยนะครับปุ่มที่กดอยู่ฝั่งนี้นะฮะฝั่งที่เราเสียบ Memory Card ตัวนี้ มีปุ่มข้างๆนะครับ เราค่อยๆแตะไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะ
Follow.
เนี่ย เราค่อยๆแตะไปเรื่อยครับ
Droney. Circle. Rocket. Spotlight. Direction track. Follow.
มันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลือกที่โหมดไหนแล้วนะเราก็กดแช่ไว้ที่ปุ่มนั้น เครื่องก็ทำงานในโหมดนั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วเขาจะบินกลับมา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแต่ละโหมดภาพออกมาเป็นแบบไหน
Droney. Follow. Circle. Rocket.
Spotlight. Direction track.